สวัสดีค่ะ อยู่ที่วัดสุทธาวาสนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ หลังจากใส่บาตรเสร็จนะคะ ก็ออกไปวนสักรอบหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็กลับมานั่งสมาธิเหมือนเดิมนะคะ เอ่อทำธุระส่วนตัวมานะคะ และอดที่จะนั่งตรงนี้ไม่ได้ค่ะ เห็นไหมคะ พี่ไข่เห็นไหมคะ เมื่อวานเต็มเต็ม วันนี้ซุปเปอร์เต็ม <laughs> เดี๋ยวนี้เย็นจะมาจุดเอ่อประทัด หนึ่งหมื่นนัดนะคะหนึ่งหมื่นดอกหนึ่งหมื่นนัดเออเขาเรียกอะไรเรียกเป็นนัดเออเรียกไม่ถูกเมื่อเช้าเขาเรียก <laughs> ดอกกระเทียมเป็นดอกกระชาย <laughs> อย่างนี้แหละนะคะ error สมอง error นะคะ คนเยอะมากตอนนี้นะคะ เพราะว่าเป็นตลาดนัดช่วงนี้นะคะ จะมีที่วัดสุทธาวาสเนี่ยจะมีตลาดนัดทุกวันอังคารและวันเสาร์นะคะ แต่ดิฉันใส่บาตรเป็นกิจวัตรถ้าอยู่เมืองไทยนะคะ เพราะเป็นวัดใกล้บ้านก็คือเป็นวัดบ้านดิฉันนี่เองแหละ เออ นี่นะคะ มาทำอะไรคะ มานั่งทำอะไรคะ รอธูปดับนะคะ เดี๋ยวจะเอาเลขมงคลไปฝาก <laughs> เด้อนะ ออกมาคนเดียวนะคะเอ่อแอดมินดิฉันเอ่อยังยังยังไม่ตื่น <laughs> เธอยังนอนอยู่นะคะ เดี๋ยวเรารู้กัน เดี๋ยวเรารู้กันนะคะ ก็มาใส่บาตรนะคะ เพราะว่ามาดามก็เป็นคนที่ชอบทำอะไรเร็วนะคะทำอะไรด้วยตัวเองนะคะตื่นตั้งแต่ตีสี่นะคะ มันเป็นมันเป็นเรื่องปกตินะคะของของของคนวัยฉกรรจ์ปูนนี้นะ ทำกับข้าวเองมันภาคภูมิใจเรารู้สึกว่าเราได้บุญเต็มๆนะคะ แต่ว่าอันนี้มันอยู่ที่ตัวคนนะ จะซื้อก็ได้ค่ะได้บุญเหมือนกันนะคะ เอาที่คุณถนัดนะคะ แต่ว่า อีแม่ชอบจัดแบบนี้ชอบซื้อ เอ้ยชอบชอบทำเอง ซื้อกับข้าวมาทำเอง เออ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้แหละค่ะ ปกติที่วัดสุทธาวาสนี้ไม่มีกุมารไข่นะ ก็เพิ่งจะเห็นนี่แหละค่ะ เอา กราบไหว้กุมารไข่ครั้งแรกก็ตูมเลย เมื่อวานนี้เรียบร้อยจัดไปแล้วเต็มๆ <laughs> วันนี้อีกวันนี้เอาอีกนะคะ วันนี้แต่ตอนนี้มันยังไม่เก้าโมงเลยนะคะ มา อธิษฐานจิตวนอยู่สองรอบมากินเพราะว่าหลังจากใส่บาตรเสร็จเราก็ต้องย้ายรถจากตรงนั้น เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้จอด แต่ว่าบังเอิญเป็นคุณพิเศษนะคะ มาใส่บาตรทุกวันยามก็บอกโอเค คุณแม่จอดได้ใส่บาตรเสร็จเราทำตามสัญญาออกไปก่อนรอบนึงนะคะ กลับบ้านไปทำธุระส่วนตัว กลับมาใหม่วนสองรอบไม่มีไม่มีที่จอดเพราะรถแน่นนะคะ ตรงนี้จะเป็นเขตโรงเรียนด้วยนะคะ โรงเรียนวัดแล้วก็เทศบาลหนองปลืออยู่ตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะคะมามาดามทำไงคะอธิษฐานจิตเลย ขอให้มีที่จอดนะน้องไข่ถ้าจะให้แม่ถ้าหนูอยากจะได้รถเอ่อแหมประทัด หนึ่งหมื่นนัดวันนี้ตอนเย็นแม่จะจุดให้ ต้องให้มีแม่มีที่จอดทันทีและก็มีจริงๆค่ะพอมีจริงๆเสร็จอีแม่เข้าไปนั่งสมาธิส่งบุญให้น้องไข่เลย อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใครอยากจะเฮงปังแบบนี้นะคะ ลองเชื่อดูสิคุณขาสายมูค่ะดิฉันเป็นสายมูนะคะ เป็นเพราะความเชื่อนะคะ เรียนกฎจักรวาล เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด แต่คุณขาทุกอย่างนะคะ ถ้ามันไม่มีเหตุทำไว้เราจะไม่ได้ในผลแบบนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะ ว่าวันนี้ ไข่จะพิสูจน์จะแสดงอภินิหารอีกครั้งหนึ่งไหมนี่ไม่ได้โลภเลยที่ฉันไม่ได้โลภนะคะ แต่วันนี้ฉันรู้ในบุญของตัวเอง สะสมเสบียงบุญเอาไว้ทำด้วยใจนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ กุศลมหาศาลนะคะจักรวาลนะคะเทลงให้ช่วยๆนะคะนะคะ ขอบพระคุณน้องไข่ด้วย น้องไข่นะลูกนะน้องไข่คิดไข่นะคะ บอกแล้วนะคะ เดี๋ยวว่า ถ้าทุกอย่างวันนี้ confirm อีกครั้งหนึ่งวันนี้มามีแน่นอนนะคะหนึ่งหมื่นนัดเนี่ยตั้งใจไว้แล้วนะจ๊ะ หนึ่งหมื่นนัดจะจุดให้น้องไข่เนี่ยบอกกันตรงๆเลยนะคะ เพราะวันนี้อีแม่จะมีเฮอีกรอบที่สองนะจ๊ะ วันนี้เท่าไหร่รู้ไม่บอกขอเนี่ยไม่บอกตัวเลขเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยโชว์ตอนสองทุ่มครึ่งไปแล้วนะบ๊ายบาย เดี๋ยวถ่ายตัวเลขก่อน เล็งแล้วค่ะ เล็งแล้ว